Come back hello สวัสดีค่ะทุกคนทุกวันนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Bomap PD นะคะ ไม่ได้ถ่ายนานมากก็คือลืมวิธีเปิดช่องตัวเองไปแล้วนะคะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายไปประมาณ อ่าสองปีแล้วนะคะ ที่เราไม่ได้เจอกันนะคะ ใครที่คิดถึงกันก็คอมเมนต์บอกคิดถึงแก้วกันได้นะคะ วันนี้แก้วก็เป็นวันหยุด ตอนนี้ประมาณบ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ แก้วจะออกไปเที่ยวกับที่บ้านนะคะ เพิ่งแต่งตัวเสร็จ สวยไหม ก็ตั้งใจมาถ่ายแล้วก็อยากจะมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ช่วงนี้แก้วก็ทำงานแบบหนักๆหนักๆเลย ไม่ค่อยได้มาลงคลิปนะคะ สารภาพบาป <laughs> ยอมรับแต่โดยดี วันนี้จะไปเที่ยวที่คาเฟ่ชะอำกันทุกคนก็คือมันแบบเป็น feel แบบ เกาหลีเลยนะคะ ชื่อทำเลคาเฟ่อ่านถูกไหมก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็เดี๋ยวจะไปกันนะคะ ก็เลยชวนแบบชวนที่บ้านชวนคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย แล้วก็ไปกันทั้งบ้านเลย วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่ได้กลับมาถ่าย vlog อีกหนึ่งครั้ง ชาร์จแบตกล้องไว้แล้วสองก้อนเลยนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาให้ทุกคนหายคิดถึงกันไปเลย energy เยอะใช่ไหมใช่ ตอนนี้เลิ่กลั่กมาก <laughs> รู้สึกแบบทำความผิดมา แล้วก็แบบ เออมาไถ่โทษนะคะ ยังไงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่นะคะ เดี๋ยวแก้วจะไปตากผ้าก่อนเพราะว่าซักผ้าไว้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทำเลคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบน่ารักแล้วก็มีรถบ้านด้วย แล้วก็มีต้นกล้าด้วย อันนั้นที่ทุกคนเห็นคือเขาต่อแถวไปแบบถ่ายรูปตรงมุมมหาชนกันอยู่ทุกคน จริงๆอะวันนี้ต้นกล้ามาเป็นตากล้องให้แก้วนะ จริงๆอะแก้วอาจจะให้ต้นกล้าถ่ายตอนที่แบบแก้วขับรถ แต่ก็คือต้นกล้าหลับสารภาพบาปมาซะดีๆ ว่าคุณหลับทำให้เราไม่ได้ภาพตอนที่เราขับรถแบบหล่อเท่ โอเคนั่นแหละค่ะขอบคุณ ตรงนี้ก็แบบสวยนะ มองไปข้างล่าง <laughs> แต่กองนี้ไม่ใช่ นี่ตรงนี้ เอ้ย ตรงนี้ก็สวย ทุกคนก็จะตกใจว่าเรามาโผล่กันที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่พรีเมียมเอาท์เลทชะอำนะคะ เพราะว่าพ่อจะมาดูช็อป รีวายเพราะเขาลด สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะมา ช้อปปิ้ง <laughs> ก่อนจะไปติดติดอุณหภูมิก่อน อยากได้แอลกอฮอล์ด้วย ใส่แมสให้ดีนะคะทุกคนช่วงนี้โควิด วิข้างในเขาตกแต่ง ไอ้นี่ด้วยอ่ะต้นกล้า
เกิด
<laughs> เซ็กซี่แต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 ่อุ๊ยน้องเวน
อันละ อันละพันกว่าบาท ก็ตีจนตีจนแดงอ่ะมันก็จะได้โชว์ไม่ได้ไง
อุ๊ย เออผมปิด เปิดประตูให้ฉันสิ เอ้ยมันต้องเปิดแบบนี้ เอา
ไม่เปิดประตูอ่ะดึงขึ้น
แค่นี้เราเอา แค่นี้ เออ สวัสดีครับทุกคน นี่ แล้วมันก็จะแบบชุ่มชื่น ชุ่มชื้น ชุ่มชื่น วันนี้ก็เป็นวันพุธเนอะ ตอนนี้ใกล้จะสามทุ่มแล้วแก้วกลับมาจากบ้านก็ เอื่อยเอื่อยกินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแก้วจะ ปูที่นอนแล้วก็จะมาแกะพัสดุกัน มีพัสดุ มาส่งวันนี้หนึ่งกล่องแบบกล่องใหญ่ๆ พี่สั่งมาให้นะคะ แก้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในคืออะไร เดี๋ยวจะปูผ้าก่อน ผ้าปูที่นอนก็คือซัก แล้วก็แบบนี่แม่เก็บมาให้ตรงนี้เลย จะผ้าปูที่นอนแล้วก็อันนี้เป็นผ้านวมผ้าห่มของเรา เมื่อคืนเอาผืนนี้มานอนไปก่อนอะ ผืนเล็กแต่เก็บผืนนี้แหละ แล้วก็จะ ใช้อันนี้แทน เปิดออกมาแล้วมันเป็นจระเข้ขึ้นมาทำยังไงเนี่ย กินน้ำแป๊บ กลัวแบบเปิดปุ๊บแล้วพุ่ง โอเค บ้าเหรอไม่ใช่หรอก ทุกคนแก้วเห็นอะไรรู้ไหม กล่องยำยำจัมโบ้เว้ย แถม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  แถมแถมแถม โอ้ยมันคือเสื้อผ้าเยอะมาก เสื้อไหมพรมทุกคน <laughs> อันนี้อะไรครับเนี่ย ข้าวซอยตัด <laughs> เอ้ยมีข้าวซอยตัดมาสองห่อเลย ข้าวซอยตัดคืออะไร โอ้โหเสื้อผ้าคือครึ่งกล่องแล้วอะทุกคน มาม่า อันนี้อะไรอะ ช็อกโกพาย นี่ มีขนม รสมาร์ชเมลโล่ รสสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต แล้วก็วานิลา ได้ของกินก็ว่าดีใจละ ทั้งหมดนี้เป็นเสื้อผ้าทุกคน มีคุกกี้อยู่ในนี้ด้วย เสื้อเชิ้ต นี่ นี่ก็เป็นเสื้อเชิ้ต ยาวลาย ทุกคน พระ พระ อุ้ยตกใจเลย นึกว่าทอง อุ้ยเมื่อกี้นึกว่าได้ทองอ่ะ โอ้โห ตื่นเต้นเลย ไปล้างมือมาค่ะทุกคน วันนี้ก็แบบน่าจะมาเจอแก้วใน ความ original <laughs> เมื่อวานเป็นวันหยุดก็เลยไปเที่ยวมาใช่ไหม แล้ววันนี้ก็ทำงานเสร็จก็ อืดอาดอยู่บ้าน อาบน้ำกินข้าวแล้วก็มาแกะกล่องสุ่มเมื่อกี้กับทุกคน แล้วหลังจากนี้ก็คงไม่ทำอะไรแล้วค่ะ เดี๋ยวมาร์กหน้านี้เสร็จแล้วก็คงจะไปนอนแล้ว กว่าจะถึงวันคริสต์มาสก็น่าจะอีกประมาณ วันนี้วันที่ เท่าไหร่แล้วอะสาม อีกประมาณสองวัน ก็ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ว่าจะมาจัดต้นคริสต์มาสกัน แก้วมีต้นคริสต์มาสอยู่ต้นหนึ่งที่แบบ ซื้อมาน่าจะประมาณสามปีแล้วอะ พอหมดเทศกาลแก้วก็คือแบบเก็บ ใส่ถุงไว้แล้วก็แบบมาใช้ปีต่อไปใช่ไหม ต้นประมาณแบบ ครึ่งตัวแก้วได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัด ต้นคริสต์มาสไว้ในห้องกันดีกว่า แต่น้องไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าแบบใบมันเป็นพลาสติกใช่ไหม แล้วมันจะร่วง ใบเขียวๆอ่ะ มันก็จะร่วงเยอะมาก อันนั้นแบบ ไม่ค่อยปลื้ม แต่ว่า บรรยากาศได้ก็ ก็ติดหน่อยแล้วกัน <laughs> แล้วเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ตอนเย็นหลังที่แก้วจับจับว่ากลับจากงานกันนะคะ วันนี้ก็ ฝันดีทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสาม ใช่ <laughs> พรุ่งนี้ยี่สิบสี่ แล้วก็ยี่สิบห้าวันคริสต์มาส วันนี้แก้วเพิ่งถึงบ้าน แล้วก็ตอนนี้ กำลังจะมารดน้ำต้นไม้ เมื่อกี้ซักผ้าไปแล้วด้วย เด็กๆของเรา นี่ เดี๋ยววันนี้มารดน้ำต้นไม้กันก่อน แล้วก็วันนี้จะไป จัดต้นคริสต์มาส ในห้องด้วย ตรงนี้คือมุมที่แก้วจะ ตั้งต้นคริสต์มาสตรงนี้มันจะเป็น ที่กินขนมของแก้วแล้วก็ดูหนังฝั่งนี้ใช่ไหมทุกคน แก้วจะตั้งต้นคริสต์มาสนี่ข้างน้องคุมะ ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ที่ว่ามันเป็นกระจกอะเราไม่ค่อยได้เปิดเต้นแล้วเราก็เลยจะตั้งตรงนั้นได้ แล้วก็ นี่คือ ต้นคริสต์มาสที่เราห่อไว้อย่างดี ประมาณสามปีแล้วค่ะ น้องก็จะต้นเนี่ย อันนี้คือตั้งกับพื้น ก็ต้นเล็กๆ ใส่ตรงนี้ นี่แล้วก็ข้างบน เฮ้ย มองมุมนี้มันน่ารักมากจริงๆ เฮ้ย เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ได้จัดต้นคริสต์มาสแล้วก็ได้รดน้ำต้นไม้ครบทุกอย่างเลย ตั้งกล้องเอียงด้วย <laughs> วันนี้ก็ลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบาย